เครือข่ายเรานะครับมีตั้งแต่ ของพี่น้องสพนสภาเกษตรกรภาคเหนือนะครับ พี่น้องสกต เกษตรกรภาคใต้นะครับ พี่น้องคปสมพี่น้องคปอพี่น้องฮักน้ำของนะครับ พี่น้องไทยดำนะครับ พี่น้องกะเหรี่ยงตะวันตกนะครับ พี่น้องเครือข่ายตะลำสี่ภาค แล้วก็พี่น้องชาวเลนะครับ มาจากทั่วประเทศครับพี่น้องครับ มีที่ไหนตกหล่นไหมครับ อ๋อพี่น้องไทยพัฒถิ่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญท่านนิดหนึ่ง ขอปรบมือให้ท่านทั้งและทีมงานนะครับเชิญครับ นะครับ ถึงนะครับ
ท่านคณะกรรมการ พีมูฟ พี่น้องประชาชน เครือข่ายต่างๆครับ วันนี้ ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า
พี่โบพี่โบ
ในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมา ที่ทาง เครือข่ายของพีมูฟมาชุมนุมกันอยู่
เข็นเข็น
ใกล้ทำเนียบรัฐบาลนั้น
เข็น เข็น
ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านให้ความเป็นห่วงใยอย่างมากนะครับ
เก็บภาพนิ่งให้หน่อย
แล้วก็ได้มีการสั่งการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา อย่างเร่งด่วนเพื่อมารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าเป็นเรื่องของที่ทำกิน ไม่ว่าในเรื่องของการ ภาษีที่ต้องเสีย ในทุกเรื่อง ท่านได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็มีอนุกรรมการเพื่อจะไปดูแลในด้านต่างๆ ซึ่งท่านได้ตั้งให้ผมเป็นประธานกรรมการและท่าน รองประเสริฐ เป็นรองประธานแล้วก็มีรัฐมนตรีจากกระทรวงต่างๆเข้ามาเป็นตัวแทน ในวันนี้ ที่ประชุม ก็ได้มี พูดจากันนะครับ ปรึกษาหารือกันในหลายๆประเด็น ซึ่งทุกประเด็น ทาง ตัวผมแล้วก็คณะกรรมการ ก็เห็นว่าประเด็นที่มีการร้องขอนั้น เป็นประเด็นที่ พี่น้องเดือดร้อนจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่รัฐบาลควรลงไปดูแล จึง ได้มีการพูดลงไปในรายละเอียดเกือบ3 ชั่วโมงแล้วในที่สุด ผลการประชุม ก็คิดว่าทางตัวแทน ของทาง พี่น้องทั้งหลายก็มีความพอใจ แล้ว บางขบวนการก็ต้องเสนอเพื่อให้ หน่วยงานต่างๆไปดูแลบาง ขบวนการก็ต้องเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลังจากนั้น ก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่พี่น้องเรียกร้อง ก็จะดำเนินการไปด้วย นอกจากนั้นนะครับ หลังจากที่มีมติครม.ไปแล้ว ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการต่างๆตามทุก2 เดือน ซึ่งผมก็จะ รับปากว่าถ้ามีเวลาผมก็จะเข้ามาร่วมประชุมด้วยทุกครั้ง นอกจากนี้นะครับ ทางประธานก็บอกว่า อาทิตย์หน้าภายใน10 วันเนี่ยอยากจะให้ผมไปประชุมลงรายละเอียดกันอีก ผมก็รับปากว่ายินดีที่จะไปประชุมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากให้พี่น้องได้สบายใจนะครับ แล้วก็ได้โอกาสกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องเพราะอยู่กันหลายวันแล้วฝนฟ้าก็จะตกเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ ก็ 8 วันแล้วนะครับครับ ถ้ามีอะไรที่คิดว่า ทางรัฐบาลสามารถช่วยเหลืออะไรได้ก็ เพิ่มเติมแจ้งผ่านทาง ประธานมาได้นะครับ ครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับ
ครับก็เป็นไปตามที่ท่านรองสุริยะได้พูดนะครับว่าปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย เราจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับคณะกรรมการด้วยแล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับทางรัฐบาลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีการตั้งอนุขึ้นมา 11 ด้านด้วยกันเพื่อแยกปัญหาแต่ละด้านและเข้าสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหานะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ต้องเรียนว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดและจะทำงานอย่างใกล้ชิด ร่วมกับพวกท่านในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเข้าใจดีในความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ ที่ผ่านมานั้นก็ได้เรียกร้องมานานบางเรื่องนี่ใช้เวลาหลายปี นะครับหลายเรื่องนี่ถ้าทำได้จบภายในรัฐบาลนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องคงจะดีใจ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยกระบวนการทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตาม กรอบกติกาอะไรหลายๆอย่างผมเชื่อว่าพี่น้องคงเข้าใจนะครับแล้วก็วันนี้ต้องเรียนว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ใกล้อากาศหนาวด้วย พี่น้องก็จะเดินทางกลับด้วยนะครับก็เดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกผมดูแลกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ด้วยเขาบอกว่าช่วงนี้จะตกหลายวัน ก็เป็นห่วงพี่น้องนะครับว่าพวกเรามาอยู่กันแบบ ตรงนี้มันก็ไม่สะดวกเป็นทุนอยู่แล้วถ้าฝนอีกเดี๋ยวหนาวกระหน่ำมาอีกก็จะไม่สบายเปล่าตามที่ท่านรองสุริยะเป็นห่วงอย่างไรก็ตามเราไม่ได้ทอดทิ้งนะครับเรายังมีการทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมเองในฐานะที่เป็นรองประธาน ก็ยินดีที่จะมาทำงานร่วมกับพวกท่านนะครับโอกาสไหนโอกาสไหนพวกท่านประสานงานมาได้ผมก็ ถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน เคยรู้ทุกข์รู้สุขมาแต่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลมีความยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งครับขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ก็
ครับขอเสียงปรบมือให้ทางท่าน รัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านด้วยครับ นะครับ เดี๋ยว ทาง กระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมก็ยินดีนะครับที่ท่านลงมาเยี่ยมในพื้นที่ของเรานะครับเราก็มาปักหลักอยู่อย่างที่ว่า 18 วันแล้วนะครับก็มีความดีใจอย่างยิ่งนะครับวันนี้ก็มีแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันทั้ง 11 คณะอนุที่จะตั้งแก้ไขปัญหาในอนาคตนะครับแล้วก็ วันที่ว่าจะขอหารือท่านนะครับในประเด็นที่บางประเด็นที่อาจจะต้องทำความเข้าใจเป็นรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะได้มีนัดหมายกันในอนาคตนะครับรวมถึงพอ กระบวนการวันนี้เสร็จก็จะได้นำเข้าครม.เพื่อรับทราบนะครับ อันนี้ทางเราก็จะได้กลับบ้านได้อย่างสบายใจนะครับพี่น้อง ขอระยะเวลาหน่อยครับถ้ามีการแต่งตั้งแล้วนะครับ ครับ ก็เพื่อการแก้ไขปัญหาของพี่น้องจะได้มีกระบวนการขั้นตอนที่เป็นจังหวะก้าวในการพัฒนาในเชิงที่ดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปเดินไปเยี่ยมพี่น้องชาวเลนะครับ ในแต่ละซุ้มนะครับก็ขอเชิญทางด้าน ขวามือนะครับเดี๋ยว พี่น้องชาวเลมาปักหลักอยู่นะครับก็
ครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหา P-Move นะครับครั้งที่1นะครับซึ่งเพิ่งประชุมเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับโดยที่มีท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับพี่น้องครับ
นะครับแล้วก็รองประธานก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านประเสริฐจันทรรวงทอง้
พี่น้องเอ้ ย น้องเอ้ย พี่น้องเอ ย
นะครับก็เป็นรองประธานนะครับ
นะครับก็ในนามกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะครับ
วันนี้ก็มีการประชุมกันแล้วก็ได้ผล
ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกทั้งสามท่านเลยนะครับที่เข้าประชุม
นะครับเป็นที่น่าพอใจของ P-Move นะครับก็
และก็ลงมาเยี่ยมเยียนพี่น้อง
ถือว่าบรรลุข้อเรียกร้องไปแล้ว2 ข้อนะครับจากการชุมนุมทั้งหมด 18 วัน
ถึงที่ชุมนุมด้วยนะครับ ก็ฝากถึงนายกยิ่งด้วยว่าขอให้ท่านได้อยู่อย่าง
นะครับ ทั้งเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหา
มีความสุขและก็ครบวาระเพื่อแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนพวกเราพร้อมสนับสนุนนะครับ
P-Move นะครับซึ่งท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับ แพทองธาร
แล้วก็ขอให้สนับสนุนเรื่องของราชการแบบยั่งยืนด้วยนะครับซึ่งเป็นแนวทางที่
วิ่งเก็บรูป ภาพนิ่งไอ้กันไม่อยู่ ที่ท่านแพทองธารจะต้องลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับก็มีการลงนามแต่งตั้งไปแล้วเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะครับ ช่วยประสานให้ทีมโมได้
นะครับแล้วก็ข้อเรียกร้องที่2คือให้เปิดประชุม
ก็
กรรมการครั้งแรกนะครับก็บรรลุแล้วนะครับในวันนี้นะครับ
ก่อนที่พวกเราจะกลับบ้านนะครับ ตัวแทนนะครับของ
แล้วก็ผลการประชุมวันนี้นะครับทางตัวแทนของรัฐบาลโดยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและท่าน รองนายกประเสริฐจันทรรวงทองก็รับปากนะครับว่าจะนำผลการประชุมวันนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบครับ ก็ทำให้วันนี้เป็นที่แน่นอนแล้วว่า P-Move นะครับพอใจกับผล การแก้ไขปัญหา ในขั้นต้นนะครับจากการชุมนุมครั้งนี้นะครับแล้วก็ มีมติร่วมกันว่าจะเดินทางกลับบ้านครับ ตอนนี้ทาง ท่านรองนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านก็กำลังเดินเยี่ยม พี่น้องนะครับ ก็วันนี้ก็นอกจากจะมีท่าน รองนายกทั้งสองท่านนะครับ ในการประชุมก็มีทาง รัฐมนตรีนะครับ เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างๆนะครับ เช่นกระทรวงมหาดไทย อันนี้ก็เป็นพี่น้องไทยพลัดถิ่นนะครับ ขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณ ครับก็ทางตัวแทนกำลังพูดถึงเรื่องข้อเรียกร้องของพี่น้องกลุ่มไทยพลัดถิ่นนะครับ ก็เป็นเรื่องของสิทธิและสถานะบุคคล กำลังพูดคุยกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ
พรุ่งนี้ผมได้เชิญตัวแทนทั้งหมดนะครับมา
ครับก็นี่เป็นครับก็กำลังพูดคุยปัญหากับทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทางท่านรองนายก ทั้งสองท่านด้วยนะครับอันนี้เป็นประเด็นเรื่องสิทธิและสถานะบุคคลนะครับ ที่ทางพีมูฟก็เรียกร้องแล้วก็เป็นอยู่ในแนวนโยบาย10ด้านนะครับ ที่พวกเรากำลังผลักดันกันอยู่ด้วย นะครับ ก็วันนี้พี่น้องไทยพลัดถิ่นก็มากันหลายคนนะครับ มากัน100กว่าชีวิตนะครับ ปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่หลายวันแล้วเช่นกัน
การประกอบอาชีพอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องยากหมดเพราะเรื่องศาสนาก็เป็นเรื่องยากทั้งหมดเลย มาจะเรียนหนังสือเนี่ยอย่างที่ว่าเป็นจบปริญญาโทแล้วแต่ว่ายังไม่จบปริญญาโทแล้ว
จะเป็น professor แล้วเนี่ย
อ๋อก็พี่น้องไทยพลัดถิ่นก็จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
เชิญลุง
น้องตัวเล็กนิดเดียว อ๋อลุงเสริมนะครับ ครับก็เป็นบทเพลงของพี่น้องไทยพลัดถิ่นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องไทยพลัดถิ่นด้วยนะครับผม ครับก็เดี๋ยวมีถ่ายรูปร่วมกันกับทางไทยพลัดถิ่นด้วยขอบคุณทางรัฐบาลมากนะครับที่ส่งตัวแทนนะครับมาเยี่ยมเยือนพี่น้องแล้วก็ตอบรับข้อเรียกร้องของเราในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานไปสักหน่อยนะครับ ก็ ครับก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับอยู่ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็18วันของการ ชุมนุมของพวกเรานะครับวันนี้ก็ได้บรรลุ ข้อเรียกร้องแล้วนะครับก็ ยาวนานเหลือเกิน น้องอายุแค่2 เดือนครับ เดี๋ยวไปไหนต่อ เข้าเล เดี๋ยวต่อไปจะไปเยี่ยมพี่น้องชาวเลนะครับ ปักหลักชุมนุมอยู่ในตึกกพร นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางรัฐบาลด้วยนะครับ
ก็พี่น้องชาวเลมอแกนเกาะหลีเป๊ะนะครับ ก็มีประกาศเขตว่าทำพิเศษอะไรต่างๆแต่ว่า ไปทำสัญญาก็ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทางรัฐบาลนะครับ ก็หน้าที่ของท่านที่เข้ามาก็ควรจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนจริงๆไม่ควรให้พวกเราต้องรอนานขนาดนี้ด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ ถือว่าบรรลุข้อเรียกร้องแล้วก็อาจจะเป็นก้าวแรกของการ แก้ไขปัญหานะครับ ก็หลังจากนี้คือพิสูจน์ความจริงใจกันแล้วครับว่าทางรัฐบาลจะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้พวกเราได้จริงหรือไม่นะครับโดยที่ท่านก็มีอำนาจเต็มในการบริหารจัดการ นะครับบริหารราชการในประเทศนี้แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล มอร์แกนอุรักลาโวยครับ
ฟ้องร้องดำเนินคดีอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกรณีของเป๊ะเนี่ยหนักมาก
กำลังพูดถึงเรื่องกรณีคดีความของพี่น้องชาวเลหมู่เกาะหลีเป๊ะนะครับ
กันเยอะมากไม่ว่า ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีนโยบายเงิน10,000พวกเราชาวเลก็ไม่ได้รับแล้วก็ส่วน สองคือว่าเรื่องบัตรประชาชนเนี่ยพวกเรามีนามสกุลราชการนะคะราทะเลหาทะเลทะเลลึกนะคะแต่ว่าพวกเรายังไม่ได้บัตรทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยที่พวกเรายังต้องอยู่นะคะ คือหนึ่งเราอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยลงนามนะคะแต่งตั้งขับเคลื่อนมติครม.ของพวกเรานะคะ
ตอนนี้คำสั่งอยู่ที่ท่านนายกแล้วครับ
สอง ถูก พวกเราได้มติ
อันนี้อยู่แล้วก็มีการออกสั่งทับที่อยู่อาศัยแล้วก็ผลักดันให้พี่น้องออกจากพื้นที่แล้วไม่ไล่รื้อภายใน30 วันนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องด่วนมากเลยครับท่าน
คือวันนี้ได้ประชุมกันในที่ประชุมนะครับแล้วก็ได้มีข้อตกลงร่วมกันนะครับเรื่องที่เรารับปากไว้ก็จะรีบดำเนินการ
ครับ
ให้กำลังใจพวกเรานะให้กำลังใจท่านนายกฝากให้กำลังใจ
ครับ ครับแต่ก็ต้องฝากท่านช่วยให้นายกเซ็นคำสั่งมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องไม่ได้หนังสือคำสั่งการแก้ปัญหาลงไปก็คิดว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะถูกรื้อบ้านนะครับรวมถึงพี่น้องพื้นที่อื่นด้วยอะไรเหล่านี้ครับ
คือกลับไปตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านครับ กลับไปตอนนี้ก็ต้องนอนนอกบ้านครับเข้าไปอยู่ในบ้านไม่ได้ครับเพราะว่าเขาฟ้องคดีครับ
ครับก็ทางท่าน
ครับ
ทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาชาวเลหมู่เกาะหลีเป๊ะก็อยู่ที่หน้าห้องท่านนายกรัฐมนตรีแล้วอาจจะต้องขอเรียกร้องให้ทางรัฐบาลรีบลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ด้วย
ท่านมากครับ
ท่าน ตัวจะ
อันนี้
ที่
ป้าลาบมอร์แกนนะครับ
ที่จะ
ครับ
ทับตะวันอยู่จังหวัดพังงาค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัญหายาวนานครับ
ปัญหากับเอกชนครับ
การที่สิทธิที่ดินเนี่ยผ่านกระบวนการชั้นศาลแล้วก็ไกล่เกลี่ยกัน แล้วก็เหลือยายคนเดียวที่เอกชนยังไม่ยอมยกที่ดินให้ด้วยเหตุผลความขัดแย้งส่วนตัวกัน แล้วก็ทำให้ยายเนี่ยต่อสู้มาอย่างยาวนานถึง 20 ปี
ตั้งแต่หลังที่มัน
ครับ ก็อยู่ที่ชุมชนทับตะวันครับท่าน ครับอยู่ที่จังหวัดพังงา คือชาวเลเนี่ยครับก็มีทั้งปัญหา ชาวเลนี่มีปัญหาทั้งที่ดินที่อยู่อาศัยที่ทำกิน
เท่าที่ทราบมา ก็รับเรื่องไปแล้ว
ครับใช่ครับท่าน ครับอันนี้เราเบาใจขึ้นครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทางตัวแทนรัฐบาลนะครับและนี่ก็คือ ความคืบหน้า การชุมนุมของ พีมูฟ นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ตลอดการแก้ไขปัญหาการเรียกร้องของพวกเราซึ่งก็เรียกร้องกันมาหลายรัฐบาลเหลือเกินนะครับประเด็นปัญหาส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อเรื้อรัง10 ปี 20 ปียังแก้ไม่แล้วเสร็จนะครับเนื่องจากเป็นปัญหา ข้อเรียกร้องในทางนโยบายด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นก้าวแรกในรัฐบาลแพทองธารนะครับชัยชนะแรกของภาคประชาชนนะครับซึ่งก็คงจะไม่ได้จีรังยั่งยืน นะครับหากว่าภาคประชาชนยังไม่ เคลื่อนไหว ต่อสู้นะครับ การชัยชนะของเราไม่ได้มาด้วยการร้องขอหรือว่าการ อยู่บ้านเฉยๆนะครับแล้วก็คิดว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาให้แต่ว่า สิ่งที่เป็นชัยชนะของเราในวันนี้เกิดขึ้นจากการต่อสู้นะครับหยาดเหงื่อของพี่น้องนะครับแรงกายแรงใจ นะครับที่หอบความหวังของพี่น้องนะครับจากทางบ้านนะครับ ความเดือดร้อนของลูกหลาน นะครับ อนาคตของ เผ่าพันธุ์นะครับว่าจะดำรงอยู่ได้หรือไม่ทั้งหมดนี้คือ พีมูฟทวงสิทธิ์ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการแถลงการนะครับ บทสรุปการชุมนุมของเราเราจะแถลงการวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมขอ จบการถ่ายทอดสดไว้แล้วก็ขอให้พวกเราตามนะครับเย็นนี้แน่นอนยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากี่โมงนะครับแต่เราจะมีการแถลงการ ยุติการชุมนุมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ